สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาดูไร่อ้อยค่ะ FC ค่ะ มาดูไร่อ้อยค่ะ นี่ค่ะไร่อ้อย คุณสำริดตุลากันมา ใส่ปุ๋ยอ้อยค่ะพี่น้อง เอาขี้ฝุ่นใส่อ้อย ขี้ไก่แล้วเขาเรียก เอาขี้ไก่มาใส่อ้อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เอาขี้ไก่มาใส่อ้อยค่ะ ฝนตกลงมาอ้อยก็จังขี้งาม ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ คุมพัน จะต้องปิดแมสก่อนค่ะ ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูอ้อยกันนะคะ ไปดูอ้อยกัน ป่ะคุมพันจะพาไปดูค่ะ วันนี้คุมพันก็ ชุดไม่พร้อมหรอกค่ะ เพราะว่า ใส่ชุด มาให้อาหารสุนัข แล้วก็ เดินมาดูคุริศ ใส่ ปุ๋ยอ้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ ก็มีตายด้วย ตายแล้วก็ ปงขึ้นมาไหมน้ำก็มีค่ะพี่น้องเนี่ย ทั้งตายทั้งปงขึ้นมาไหมค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากัน คมพันกับที่พาสวนอ้อยไปนี่ละ นี่ค่ะ FC ค่ะ อ้อย ป้าดพี่น้องเบิง คุณสำริดตุลากันใส่ได้หลายเติบแล้วค่ะ ก็จะมีตรงที่ ตายนะ โอ้ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ตายแรงเบิดพี่น้อง อ้อยคมพัน มีแมลงหวีแมลงวันมาตอมอีก อันนี้แหละที่คมพันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แมลงหวีแมลงวัน โอ้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องกุมพันอยู่ในป่าอ้อยด้วยค่ะพี่น้อง อยู่ในป่าอ้อย ฮ้อนฮ้อน ไปพี่น้อง ออกไปข้างนอกเขาอะ โอ้ ผลิต ใส่ได้เยอะแล้วเนี่ย บางต้นก็ต้นใหญ่นะนี่ค่ะ เบิ้งเบิ้งค่ะพี่น้องเนี่ย ต้นใหญ่ๆเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่ค่ะ กอใหญ่สวยงามเลยค่ะ บางต้นก็ตาย โน้นนะ ทางโน้นก็ ภูแลนคาค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มีแมลงหวี่ด้วยค่ะ ไปพี่น้องเขากลับ ออกไปทางโน้น พาป้าอ้อย ต้องขายแน่ๆเลย โอ้ สุดยอดเลยค่ะ นี่แหละ ลำบากลำบนแล้วค่ะพี่น้อง ป่าอ้อย ฝนตกบ่แห้งเนาะ ถ้าฝนตกแรงนะ ก็น่าจะ งามกว่านี้อยู่ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ฝนตกบ่แห้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 FC ค่ะ สวัสดีค่ะ